ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อณัชยาจินตนรุ่งโรจน์ค่ะอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช อายุ55ปีค่ะ เป็นผู้ควบคุมสวนป่านาบุญ2เป็นนักศึกษาวิชารามอริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีอยู่ชั้นปีที่1ค่ะ ค่ะวันนี้จะมาขออนุญาตส่งการบ้านค่ะก็วันนี้จะมีกิเลสอยู่2ตัวค่ะคือในตัวของ ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็กูทำมาค่ะค่ะก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือว่าจากคนที่มาเช่าบ้านนะคะ แล้วก็เขาติดแอร์แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาบอกเขาติดแอร์แล้วเขาไม่ได้ต่อท่อน้ำทิ้งอะค่ะยังไม่ได้ต่อท่อน้ำทิ้ง แล้วก็น้องข้างบ้านนะคะที่เช่าบ้านอยู่เขาก็มาบอกว่าพี่มาดูนี่แล้วเอ๊ะก็ว่าเอ๊ะมาดูอะไรบอกมาดูเนี่ยเขาต่อเครื่องแอร์แต่เขาไม่ปล่อยท่อน้ำทิ้งปล่อยให้น้ำมันหยดเอ๊ะก็อ๋อเดี๋ยวไปนะก็เดินออกไปดู ก็พอไปดู ก็คือกิเลสมันก็เริ่มแบบมันเริ่มเข้าแล้วค่ะว่าเอ๊ะทำไมช่างเขาทำงานแบบนี้แต่มันเหมือนมันมีตัวเบรกอะค่ะมันมีตัวเบรกไม่ให้เรา ไม่ให้เรามีอารมณ์ฉุนนะคะก็มีตัวเบรกก็เลยเราก็บอกอ๋อได้พี่เห็นแล้วเดี๋ยวว่าพี่ค่อยคุยกับเขานะขอบใจมากที่บอกประมาณนี้ค่ะแล้วเอกก็เดินกลับมาบ้านแล้วเขาพอดีเจ้าของบ้านเขาน้องเขาไม่อยู่อะค่ะแล้วก็พอเจอน้องก็บอกน้องเนี่ยไอ เครื่องแอร์อะทำไมมันไม่ต่อท่อน้ำทิ้งลงมาเพราะว่าน้ำมันหยดอย่างเงี้ยพื้นมันข้างล่างมันจะเสียนะก็บอกอ๋อพี่พอดีช่างเขายังทำไม่เสร็จมันมืดก่อนเดี๋ยวช่างเขามาทำต่อให้บอกอ๋อโอเคจ้าได้ยังไงก็มาทำให้เรียบร้อยนะแล้วก็พอหลังจากนั้นอีกอะค่ะอีก1สัปดาห์ น้องคนเดิมก็มาเรียกอีกพี่มาดูอีกสิเนี่ย
อาเจเอค่ะ
ค่ะสาธุค่ะขอบพระคุณค่ะครูรู้